สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ OTAKU LAND นะครับ ซึ่งผมเว็บมาสเตอร์ครับ
คณะจางค่ะ
แอดมินแบล็กสมิธ
แอดมิน เอ เค สี่สิบเจ็ด
ซึ่งรายการของเรานะคะ ก็เป็นรายการสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมการ์ตูนของเล่นอย่างบ้าคลั่ง
โอ้
อ่าตอนนี้ได้บ้าคลั่งสมใจผมแน่นอนก็เพราะว่าตอนนี้ครับก็จะมาแข่งเกมกัน ซึ่งเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ผมชื่นชอบมากเลยตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้ว
เออ โอ้
โอ้พี่น็อตตอนพี่น็อตวัยรุ่นนี่มันนานมามากแล้วเนี่ย
โห วัยรุ่นเลย โอ้ยเกมโป๊ดิวัยรุ่นเฮ้ยเล่นเกมโป๊แต่เด็กเหรอเกมอะไรเล็บเลยบิโก้
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่
เกมอะไรเกม
เฮ้ย
ซึ่งเกมนี้นะครับ
อะไร
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเกมจากค่าย
อ๋อ
เอส เอ็น เค นะ เป็นค่ายของญี่ปุ่นแล้วก็ถูกเปลี่ยนมือไปเป็นค่ายของเกาหลีนะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เข้าสู่ยุคมืดยาวเลย
อืม
แต่ตอนนี้มาใหม่แล้วค่ายจากจีนเทคไปนะครับ แล้วก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะในชื่อว่า
King of Fighter
สิบสี่
อ่าก็ต้องขอขอบคุณร้าน List Channel Fortune Town ชั้นสามด้วยนะครับ ที่มอบแผ่นเกมสำหรับใช้ในการเล่นในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณคร
ครั
บั
บ
เนี่ยเกมถนัดผมเลยเนี่ยผมเล่นเนี่ยตากล้องเนี่ยตากล้องเนี่ยเราเล่นกันเมื่อก่อนเนี่ยโหภาคเครื่องเพย์หนึ่งเพย์สองนี่ผ่านกันมาหมดแล้วเกมนี้เลยใช่เล่นยัน
ใช่เหรอ
อ๋อ
เช้าอ่ะ
แล้วคุณเชี่ยวขนาดไหน
ก็พอตัว
แต่ผมจำได้นะว่าตอน
ขนาดนั้นเหรอ
อี พี สอง Mortal Kombat เนี่ยคุณพวกโดนพวกผมนี่อัดยับเลยนะ
ก็พอตัว เฮ้ย รายการจะได้มีสีสันให้ผมชนะรวด น่าเกลียดไป
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เหมือนตอนนั้นไงที่เล่นอะไรนะ Street Fighter
สี่ไฟเตอร์
เออแล้วก็แล้วก็แพ้ไงแล้วหนูก็ต้องถอดเสื้อโชว์
ไฟเตอร์เป็นไง
อ่า
ใช่ปะ
เหรอ
ก็นั่นคือผมต้องการสมนาคุณแฟนๆไงว่าเอ้ยเขาก็อยากดูความเซ็กซี่ของคาราจังไงเออ
โอ้ จ้าจ้าจ้าเอางี้ดีกว่าแล้วเราจะแข่งกันยังไงอะคะ
อ่าคราวนี้ก็เปลี่ยนกฎใหม่แต่หนึ่งคนหนึ่งตัวละครเลยเพราะ King of Fighter มันมีสามตัวละครต่อหนึ่งทีมนะฮะ
อืม
ก็คือสามสาม
ใช่สามสามหนึ่งคนหนึ่งแล้ว
หนึ่งคนผมผมก็เล่นหนึ่งตัว
ใช่
คุณหนึ่งคนก็เล่นหนึ่งตัว
แพ้ก็ออกไป
อ๋อ
คน
ทีม
โอเค
แพ้ก็
หนึ่งก็ใช้สามผู้เล่นเลย
ใช่
เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลยเก่งเลย
แล้วทีมคุณนะทีมคุณจะเอาใครบ้าง
ก็มีผมมีมิสเตอร์เฮดช่างภาพเนี่ยมึงมาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาเล่นกับกูเนี่ย
อ่า อ่า
กูด้วยเหรอ อ่ะเออ
แล้วอีกคนนึงอ่ะ
มาอีกคนนึงเป็นตัวละครลับครับนี่เลย
ปิกาจูเหรอ
ใช่ปิกา
ปิกาจูอ่ะใช้
งั้น
จู
ปิกาจูเลย
แสดงว่าผมต้องอยู่กับเวมาเตอร์ใช่ไหม
เหรอ อ้าวหนูเหรอ
ใช่
ผมมีตัวละครลับอยู่
อ่ามีเหมือนกันใช่ไหม
ฮิโตคาเงะโปเกมอนปิกาจู
อ้าวมีปิกาจูเลี้ยงฮิโตะคังเงะไว้ตอนไหนอ่ะ
ใช่ผมแอบเลี้ยงไว้เล่นโปเกมอนโกอยู่
อ๋อ อ๋อไปจับมาได้
ใช่ถูกต้อง
เออโอเคไม่มีปัญหา
โอเคโอเคมา
อ่ะ
งั้นมาเจอกันเล
มามา เจอกันเลย
ยนี่ หาดิ
อ่า
คุณจะคุณจะเอาทีมอะไรคุณจะทีม
เอาเลย
มัน
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมอะไรไม่สำคัญทำไมแอดโนเขาถืออะไรมาด้วยเนี่ย
ต้อง
สงสัยยังหิวจัด
อ่าก็เป็นทีมพระเอกปีเก้าเก้านะนี่เลยเคเดช
เออ อ่า
โหยมันทีมขี้โกงเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าทีมขี้โกงก็ต้องเจอกับทีมขี้โกงนี่เลย Art of Fighting
เฮ้ยโกงตรงไหนโกงตรง
อ่านออกไป
นี่เลย
ไหน
มังกรพยัคฆ์
เออ
เจอกับตัวโหดเลยแล้วกัน
นี่ Art of Fighting นี่ก็เป็นทีมพระเอกอีกทีมหนึ่ง
เอาเป็นว่าผมใช้
ที่มาจากอีกเกมหนึ่ง
เดี๋ยวจะไม่สนุกเดี๋ยวใช้ตัวอ่อนๆมาต้อนรับก่อนแล้วกัน
เอาไงเอาไง
นะ
เอาไง
อ่ะผมก่อนเลยนะ
เฮ้ย เอาไงกัปตันกัปตันว่าไง
ผมขอใช้ตัวโหดเลยแล้วกัน
อ่า
อ่าได้ได้ได้
robert กาเซียมาในบ้านมีหนวดมีหนวดงาม
ผมใช้นี่เลย คูล่า
เออ
ใช้เรียวแล้วนะ
ได้ได้ได้
นี่ตรงนี้เล่นยูรินะ
อ่าของกลางก็เล่นตัวผู้หญิงสีฟ้าไปคณะจังเล่นตัวหัวสีฟ้าไป
เดี๋ยวพาไปฆ่าที่
มีเรื่องฉากอ่ะ
คุกเลยแล้วกัน
เออ
ไม่คุณติดใจอะไรในคุกเนี่ย
ใครแพ้ก็เข้าคุก
ติดใจอะไรในฉากฉากในคุก
ตายอย่างโหดเหี้ยมในคุก
ใช่เหรอ
นี่โทษประหารมาเนี่ย
ว่ามี มีประสบการณ์เก็บสบู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
โกงไม่ได้เลยนะ
maxima
มีสมาธิมีสมาธิ
maxima
มันจัดการ
อย่างเดียว
maxima มันปล่อยพลังไม่ได้ ยิงพลังอัดไปดิ
เออรักษาระยะไว้
ยิงพลังอัดไป
รักษาระยะไว้เฮ้ย
โอ้ยถ้ากิโลกันไม่ได้
โกงอีก
ยิงพลังไปดิยิงพลังไป
เฮ้ยปล่อยตัวได้ด้วย
ไอ้
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยหมัดเราสู้แรงหมัดเขาแรงกว่าเราหมัดเขาแรงกว่าเราครับ เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
สตาร์ทเครื่องดีกว่าเฮ้ยถ้าสตาร์ทเครื่องในตำนานมาแล้ว
ถ้าขี้โกง
ถ้าสตาร์ทเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตินไป
อะไรแล้วอะไรแล้วตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยพี่น็อตพี่น็อต
เจอมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังไม่ถึงสามสิบวิเลยนะ
เฮ้ยก็เพื่อความสนุกสนานเราจะเก็บเก็บเรียบสามเลยก็กระไรอยู่ก็ให้น้องได้บ้าง
แพ้ แพ้ก็
ตัวต่อไปก็อ้าวใช่เหรออ่ะอ่ะเปลี่ยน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 มามามา
ทีแดนเหรอมิสเตอร์เฮชเหรอ
อ่ะมิสเตอร์เฮดเลย
เปิดก่อนได้เปรียบ
เอาดิ
โอ้ยแค่ตีเลย
โอ้ย
โอ้แค่ตีเลย
ข้ามมันต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเค
พี่น็อตใจเย็น
นี่
เฮ้ยอย่าใช้ไฟดิ
เขาเขาเก็บเก็บให้ลูกทีมเขาเยอะเลยพี่น็อตไม่เก็บให้กันเลย
ไม่ต้องใช้
ไม่
อย่าใช้ไฟ
Well done!
แต่เลือดแทบไม่ลดเลยนะ
Player two wins!
บอกแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
ก็บอกแล้ว
สถิติใหม่เนี่ย
แน่นอน
วิ
แน่นอน
ตายแล้ว
ใช้ไฟอ่ะขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้วเกมไม่ดีว่ะ
ก็เก่งได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวความเก่งกาจมันที่ไหนหมดวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สอง
เฮ้ย
ใช้ไฟกัน
ใช้ไฟเหรอใช้ไฟเหรอ
อย่าใช้ไฟ
เหรอ
เอ้าตัวมันใช้ไฟ มันได้ ดี เอ็น เอ ของเคียวมาไงพระเอก
เฮ้ย
เฮ้ยเนาะใช่ตายร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยใช้ไฟตลอด
อัดใหญ่เลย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 
ฝั่งนู้นเขาไม่มีท่าใหญ่มาโชว์เราเลยไงเนาะ
ท่าที่โลกเลยนะ
เก็บแล้วอ่ะเนี่ยใช้ไฟตลอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน
เปิดเกมตีเลยตีใหญ่
ไม่เอาดิไม่เอาดิ
ใช้ไฟใหญ่
ไม่น่ารอด
เฮ้ยพี่เอ็นอันดับหนึ่งว่ะ
สำนักมังกรพยัคฆ์
เฮ้ย
ทีนี้ต้องใช้อาวุธลับแล้วนะฮะ
สำนักมังกรยักษ์อันดับหนึ่งเว้ย
ข้อข้อกิจกรรมหายไปไหนอะ
เอ้ยเก็บเก็บไว้ใช้เมื่อกี้หมดแล้วไงเออเพราะฉะนั้น
อะไรวะอ่ะขอขออัญเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยดูอ่ะ
มือหนึ่งของผม ปั้นเองกับ
มาเลยปิกาจูเหรอปิกาจูเหรอ
นี่
ปิกาจูไม่
ปิกาจูเหรอปิกาจูเหรอ
เออเรียบร้อยเรียบร้อยโดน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 
เฮ้ยตัวนี้มันปล่อยพลังไกลไม่ได้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาดีดีดีซ้าย
เตะมามา บอกแล้วนี่
แก้แค้นให้ลูกทีม
ฝึกมากับมือ
ต้องทางนี้ วางขนมก่อน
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 หิวหรือโอยเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ฉันเลือกนาย
เฮ้ยศึกผู้หญิงเจอผู้หญิงอ่ะ
เอาผู้หญิงตีกันสิ สาวๆไม่ต้องแย่งกันครับผมผมได้เสมอครับ เขาแย่งเขาแย่งผม
มาดิ
เฮ้ย
เออนี่นี่นี่
คนกระแทกเข้าไป
เออโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาก้นกระแทกไป
เฮ้ย
อะไรวะ
โอ๊ยมันเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวอ่ะ
โปรโมทรัว
ยอด
ๆอีกนิดเดียวอ่ะ
โอ้ย พี่โตทางเนี้ย
กินจุไงกินมากไปไง
มากไป
กินมากแล้วจุไงเนี่ยไหนก็อยากจะกินอีก
จะกินอีก
ตีมือเลยดิ
โอ้นี่นี่ตกลงไม่ได้รู้สึกรู้สากับการที่เราแพ้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่
ฮ่าฮ่าฮ่าเกมวันภาคใหม่นี่โคตรมันสุดยอดเลย โอ้ยไฟดับปะเนี่ย
เครื่องเกมใหม่ของฉันพังเลยทำไงดีล่ะเนี่ย
โตชิโนแมนมาแล้ว ป้องกันปัญหาไฟกระชากที่จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของคุณเสียหาย ด้วยการเลือกใช้ปลั๊กไฟที่มีระบบ Smart Surge Protector เอ็กซ์ ทรี เอ็ม โอ วี Technology ที่ป้องกันไฟกระชากได้มากกว่าถึง สิบ เท่า ปลั๊กไฟโตชิโนเพื่อนรักเครื่องใช้ไฟฟ้า หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
อยู่ในช่วงของโอตาคุนิวค่ะ ก็เป็นช่วงของการสรุปข่าวนะคะ ประจำเดือนที่ผ่านมานั่นก็คือเกมการ์ตูนของเล่นเด่นๆ นั่นเอง
อืมครับผมแล้วเป็นไงบ้างครับโปเกมอนโกเมื่อเดือนที่ผ่านมาได้เล่นกันบ้างถึงไหนแล้วเนี่ย
เล่นแล้วเล่นแล้วตอนนี้เก็บโปเกมอนไปหลายตัวนะคะเรียกว่าก็พอเลเวลมันขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ได้
โอ้
ซี พี สูงขึ้น
ใช่ใช่
ผมก็เล่นอยู่นะ
อะไร
ก็เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็โอ้กว่าจะฟักไข่ได้กว่าจะอีโวได้แต่ละตัวนะอืม
เดินขาลากเลย
ใช่เรื่องขาลากเลยนี่ผมเลยได้ฮิโตคาเงะมาไง
<laughs> ครับผม อืมโอเค
แล้วข่าวแรกของเราเป็นอะไรคะ
อ่าก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมใหม่ที่เปิดตัวในเกาหลี เกมนี้น่าสนใจมากเป็นเกม moba หรือ Multiplayer Online Battle Arena ที่ชื่อว่า Marvel End Time Arena ครับผม เป็นเกมแนวที่แบบรวมฮีโร่ของ
มาเวล
Marvel มาตีกันเลย เล่นเหมือน .A L O L อะไรประมาณนี้นะครับ
เหมือนฮอนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ว่ามันมีเกมอย่างงี้ด้วยเหรอ
มี
เฮ้ยนี่ผมนี่คนเล่นฮอนเหมือนกันนะถ้าเกิดมีเกมนี้เข้ามานี่เฮ้ยน่าสนผมชอบเล่น
อืม
แต่
moba นะ
อืม
แต่เป็นอะไรแต่เป็นฮีโร่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือเป็นผลงานร่วมสร้างของทีมพัฒนาเกาหลีที่ชื่อว่า
อ๋อแต่มันเป็นรูปลักษณ์ของฮีโร่
Smilegate นะฮะกับ Marvel เนี่ยได้ทำออกมาเป็นแนว moba ประจันบานนะฮะรวมพลฮีโร่ทั้งกัปตันอเมริกาไอรอนแมนสไปเดอร์แมนอ่าวูล์ฟเวอรีนอะไรพวกเนี้ยก็จะมารวมกันเลยเป็นนับพันพันตัวเลยฮีโร่เนี่ย
อืม
เกมแนว moba เนี่ยมันมีจุดเด่นของ skill แต่ละตัวจะมี
อืม
skill ที่ไม่ซ้ำกัน แน่นอนว่าฮีโร่มาเวลเนี่ยมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปตัวนี้พ่นใยตัวนี้ปล่อย missile ได้ตรงนี้นั่น ซึ่งมันก็จะมีผลกับการเล่นแล้วก็
อืม การวางแผน
มีการเบรกอ่าใช่การวางแผนการรวมทีมใช่
อ่า การวางแผนการระหว่างเรากับคู่ต่อสู้อย่างนี้
การ support กันอะไรเงี้ยตัวบางตัวสาย sup บางตัวเล่นสายยิงสาย damage สายสายแท้งอะไรเงี้ย
อ่าตัวละครเนี่ยอาจจะมีหลายร้อยตัวเลยใช่ไหมในการพัฒนาขึ้นมา
ใช่และ ณ ณถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยทีมพัฒนาระบุไว้ว่าอาจจะมีถึงทุกตัวของ Marvel เลยที่มันรวมเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กอ่ะก็หลักพัน
โอ้ เป็นร้อยร้อยตัวเลยนะน่ะ
หลักพันครับ
อุ้ย
โอ้ยอย่างนี้นี่ต้องท่อง skill กันบานเบอร์เลยนะเนี่ย่
ใช มีกำหนดเปิดให้เล่นในเกาหลีฟิลิปปินส์ครับ ส่วนไทยก็รอโหลดตัวเกมจากทางเกาหลีก่อนแล้วกันเล่นเวอร์ชันภาษาเกาหลีกันไปก่อนนะ
อืม
เวอร์ชันไทยก็ยังไม่มีข่าวอะไรออกมาเลยนะครับ
อย่างนี้ใครที่เป็นแฟนเอ่อฮีโร่นะคะซูเปอร์ฮีโร่ของค่ายมาเวลเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบกันแหละเนาะเพราะว่าก็มีหลายตัวนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม อ่ะของผมก็ผ่านไปแล้ว แล้ววันนี้คณะจังมีข่าวอะไรมาฝากพวกเราบ้างครับเนี่ย
วันนี้ค่ะเป็นข่าวเกี่ยวกับเชื่อว่าพี่น่าจะเคยดูกันไอ้มดแดง
อ่ะแน่นอนคาเมนไรเดอร์อย่าว่าแต่
อืม
เออ
ดูเลยครับ บุกเข้ารังมดแดงไปเอารังมาเอาไข่มาทำยำก็ทำมาแล้ว
โอ้ มุกห้าบาทสิบบาทเขาเล่นกันเนาะเดี๋ยวนี้
อืม นิดนึงนิดนึงเขาขอนิดนึงนิดนึงมันเป็นไรเดอร์ของล่าสุดเลยใช่ไหม
นิดหนึ่ง ใช่
ใช่ไก่หมูปะไก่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 
อ่า
กาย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 หมูกายกาย
ไก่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 หมูอะไรฮะ
อะไรคนละอย่างคนละอย่างไกมุในไทยค่ะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งฉายทางช่องของ
นะ
Workpoint นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไรเดอร์ตัวใหม่เรียกว่าสุดของสุดเลยดีกว่าเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวค่ะเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง
อ่าใช่ อืม อืม
อ
เขามี
ครับผม
ืม
ชื่อว่า Kamen Rider Ex-Aid
เฮ้ยเดี๋ยวในไอตัวในคลิปเนี่ยนะ โอ้
เออ มันสี
สี
สีมันเจ็บมากเลยอะผมมองแล้วผมนึกว่ามันเป็นแองเจลิง
เอ้ยเดี๋ยวและไอ้ลูกตานี่ เอส ดี กันดั้มนี่มันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนต้องบอกว่าในซีรีส์ Kamen Rider Ex-Aid เป็นไรเดอร์คนใหม่ที่เขาใช้คอนเซปต์ของเขาว่าเป็นไรเดอร์ที่แปลงร่างโดยคุณหมอหนุ่มหล่อที่ติดเกม
อืม
ส่วนในเรื่องของวายร้ายนะคะในเรื่องนี้เนี่ยก็จะใช้ชื่ออ้างอิงจากพวกสารประกอบเคมีต่างๆนะคะแล้วก็
โอ้ ออกมาแนววิทยาศาสตร์เลย
แนวๆนั้นเลยแล้วก็มีแบบสีสันของชุดอะไรอย่างนี้แหละอันนี้เดี๋ยวเกริ่นนำคร่าวๆก่อนละกันนะคะเรื่องราวเนี่ยก็เป็นเอ่อของทางบริษัทโตเอะนะเป็นผู้สร้างซีรีส์นี้เนี่ยเขาก็ได้ออกมาอธิบายแบบย่อๆว่าเรื่องราวเกิดขึ้นในปี
อืม อ่า
สองพันสิบหก เนี่ยแหละก็คือปีนี้นะคะอยู่ๆเนี่ยก็มีเหมือนกับพวกเหล่าสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือมาแบบอาละวาด โดยที่เราไม่ทราบที่มามาก่อนนะคะ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่วเลยทีเดียว
อืมครับ
เขามีชื่อ nickname เรียกเจ้าพวกนี้ว่า Bugster
บัคสเตอร์โอ
อ่ะ Bugster นะคะพวกพวกมันก็แบบว่ามาแพร่เชื้ออะไรเงี้ยสู่พวกมนุษย์ผ่านทางไหนรู้ไหมมันจะเชื่อมกันตรงที่ผ่านทางวิดีโอเกม
้ ฮะเชื้อโรคผ่านทางวิดีโอเกม
ถูกต้องค่ะ
ง้อ
ก็คือทำให้พวกเหล่าเกมเมอร์ขั้นเทพนะคะ เขาก็มาร่วมมือกับพวกวิศวกรคอมพิวเตอร์ระดับเซียนอะไรเงี้ย สร้างเข็มขัดที่เรียกว่า Gamer Driver แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะคะ ที่เรียกว่ากาแชทเนี่ย ภายใต้ชื่อของบริษัทเกนมุคอปก็คือเริ่มจากที่พระเอกก่อนเลยนะคะ พระเอกก็จะชื่อว่าโฮโชเอมุคนนี้ก็จะเป็น
นะ อืม
Kamen Rider Ex-Aid ซึ่งคุณสมบัติของ Rider Ex-Aid นะคะ เขาก็จะดึงเอาพลังจากพวกเกมแอคชั่นมาเป็นหลัก
อ๋อตัวพระเอกก็จะเป็นแบบแนวบูบูเลยก็จะใช้หลักสูตรเกมแอคชั่นเข้ามาจับในร่างนั้นเลยประมาณนั้นอ๋อ
ถูกต้องค่ะมีอีกนะ มีอีกนะ มีหนุ่มหล่อคนที่สองเนี่ยเขาเปิดเผยมาว่าชื่อคางามิฮิโร่นะคะ
อ่า
เขาชื่อว่า Kamen Rider Brave นั่นเองค่ะ เขาเป็นหมอเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหมอรุ่นพี่นะคะคุณสมบัติของ
อืม
Rider Brave เนี่ยก็เป็นการดึงเอาพลังจากเกมพวก อาร์ พี จี มาเป็นหลัก
แนวเก็บเวลเลย
เออ อารมณ์นั้นเลย
ผู้กล้าถือดาบไล่สู้กับเหล่า monster อะไรพวกนั้นเลยอืม
ค่ะ แล้วก็อีกอีกหนึ่งคน อันนี้เขาจะเป็นแบบหมอเถื่อนนิดนึงนะคะ เขาชื่อว่าฮารายาไทงะค่ะ
อืม
เอ่อคาเมนไรเดอร์สไนฟังจากชื่อน่าจะพอเดาออกนะ
อืม
ส่วนเรื่องที่เขาสนใจเนี่ย
อืม
ก็คือสนใจแค่เรื่องกำจัดพวกบัคสเตอร์อย่างเดียว แม้ว่าพวกพระเอกนะคะ จะมาคอยแบบว่าเกะกะขวางทางเขาเนี่ย เขาก็จะยิงใส่อย่างไม่ปราณีเลยค่ะ
โอ้พวกหมอเถื่อนนี่แบ็คแจ็คเลยอะไร
อืม
เออเขา
พวกนี้
พวกขวาจัดเลยว่า
จะเป็น
ขวาจัดเลย
งั้น
<laughs> ส่วนในเรื่องของความสามารถของเขานะคะ เขาจะเป็นผู้ใช้งานเอ่อ shooting gamer กาแชทคุณ
ก็ก็สมควรแล้วฮะ
อย่างอย่างนี้ก็เท่ากับว่าไรเดอร์คนหนึ่งเนี่ยก็จะมีพลังจากแนวเกม
อืมอืมอืม
ใช่
ใช่ไหม
อ่าเรื่อง Kamen Rider Ex-Aid นะคะ ก็จะมีกำหนดออกอากาศค่ะในญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ทางช่องทีวีอาซาฮีค่ะ
ก็อีกไม่กี่เดือนต่อจาก Kamen Rider Ghost เลย
ก็แปดโมงเช้าราวๆของของเขาก็หกโมง
ใช่ ประมาณตีห้าหกโมงประมาณนั้นนะใช่
หกโมงเช้าบ้านเราอะไรแบบนี้นะคะ ไปที่ข่าวต่อไปดีกว่าไหม
อ่ะข่าวต่อไปนะฮะก็เป็นเรื่องของผมแล้วกัน
ของใครของใคร อ่ะ
นะ
ก็งานกันพลา Builder
โอ้
อ๋อ
World Cup
งานใหญ่นี่
Thailand สองพันสิบหก
อื ม
ใช่ ซึ่งงานนี้มันก็เป็นงานที่รวมพวก builder กันพลาเนี่ยมาส่งประกวดกันจากทั่วประเทศไทย เพื่อที่จะคัดตัวแทนประเทศไทยไปแข่งต่อระดับโลกคือที่ญี่ปุ่น
ครับ อื ม
นะฮะซึ่งปีที่แล้วอ่ะตัวแทนจากประเทศไทย
อืม
เออ
ได้แชมป์โลกด้วย
ชื่อวิชยุทธเอี่ยมอ่อง
ถือว่าประเทศไทยเนี่ยพัฒนาตัวได้อย่างรวดเร็วนะ
เร็วมากเร็วมาก
เออในในวงการกันพลาเนี่ย
ใช่คือ
ซึ่ง
เปิดตัวได้ไม่นานมากแล้วเข้าสู่ระดับโลกได้เนี่ยผมว่าไม่ธรรมดา
เรา ใช่ ใช่เออ
ถือว่างานนี้ก็น่าจะเป็นงาน ที่เรียกว่างานใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
เอ๊ะอยากรู้นิดนึงค่ะกติกานะคะ
กติกาเบื้องต้นนะนะฮะก็อย่างแรกเลยก็คือต้องเป็นสินค้ากันพลาของบันได
อ่ะ
อืม
เท่านั้น นะฮะ
โมจีนไม่ได้เลย
ไม่ได้
หมดสิทธิ์เลย
ไม่ได้
ของเลียนแบบของก๊อป
ไม่ได้
ของแท้เท่านั้น
ไทกงซ่านพวกมีบีต้าหลวน
เฮ้ยทำไมรู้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 เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
อ่ะโอเคก็เอาเป็นว่าต้องนำเข้าประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายผ่านตัวแทนจำหน่ายของ Dream Toy นะฮะ
ก็คือมีสติกเกอร์โลโก้ของ Dream Toy และก็มอก
อ่า มีสติกเกอร์มก
ใช่
นะฮะแล้วก็คอนเซปต์เนี่ยอะไรก็ได้เขา open นะแล้วก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนล่วงหน้า
ใช่
ภายในเวลาที่เขากำหนดรู้สึกว่าจะวันที่สามสิบกันยา
อืม คือหมดเขต
อ่าหมดเขตลงทะเบียนนะฮะส่วนเรื่องของรายละเอียดเนี่ยก็เข้าไปอ่านรายละเอียดการประกวดเนี่ยได้ที่เว็บไซต์
อืม
ที่เราจะลงอ่าที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะฮะก็เข้าไปติดตามอ่านกันได้
ที่เราขึ้น อื ม
ส่วนเราก็ปีที่แล้วพวกผมนี่ก็ส่งเหมือนกันนะ
อะไร
แน่นอน
อ่างานนี้ใช่ส่งส่ง
ส่งแน่นอน ดูในภาพวี ทีอาร์ สิ
อ่า
เจ๋งๆทั้งนั้น
ลองไปดูใน OTAKU LAND อี พี อี เอ็กซ์ ตอนนั้นเป็น
โอ้
อี พี พิเศษ
ตอนพิเศษตอนพิเศษ
ยโอ้ย
ปีนี้พวกเราก็คงส่งเหมือนเดิมนะ
ฟังงี้แล้วไปปิดรายการไปซื้อกันพาดีกว่าไม่
เออ
ไปด้วยดิ
ไหวแล้ว
แต่ว่าผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมจะเอาตัวอะไรมา
นะ
ไปด้วยอย่าลืมซื้อให้คณะจังตัวหนึ่ง
ใช้เนี่ย คณะจังส่งด้วยกันไหม
ส่งส่งซื้อซื้อให้ด้วยนะ
เอาจริงดิ
ฮะ
ซื้อให้ด้วย
ได้ได้ได้มีข้างหลังเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวได้หยิบหยิบหยิบไป
เนี่ยข้างหลังข้างหลังนี่ก็ส่งเนี่ยข้างหลังก็ส่งประกวดได้นะ
เออ
เอ
เนี่ยพวกเนี้ย
เออ
อ
สั่งซื้อสั่งซื้อได้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสะพานเหล็กออนไลน์สปอนเซอร์ให้
อ่า
อ่า
เอาเป็นว่าหมดยัง
หมดแล้ว
อ่าก็หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวในช่วงของโอตาคุนิวนะคะในครั้งหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมการ์ตูนของเล่นเด่นๆนะคะที่น่าสนใจประจำเดือนเนี่ยเอามาฝากกันอีกในช่วงของโอตาคุนิวค่ะแต่วันนี้เราสามคนลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับผม เย้
รวมพลังนักรบมังกรพิชิตแดนน้ำแข็ง ผจญอสูรร้าย ปราบราชันแห่งหุบเขาน้ำแข็งไอซ์ดราก้อน ปราบได้ปราบไวรับไปเลยหนึ่งแสนบาท รวมตี้พิชิตแสนตั้งแต่ เจ็ด กันยายน ถึง ห้า ตุลาคมนี้
อยู่ในช่วงโอตาคุสตาร์ครับและคนดังที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ก็คือพี่บอมนะครับแล้วก็พี่พิงค์นั่นเองวันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวเรื่องการ์ดเกมนะก็เดือนพี่สองคนแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนิดนึงครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อบอมนะครับ เป็นเจ้าของร้านโมเดิร์นการ์ดตรงนี้ครับ อยู่ที่ออเววันชั้นสี่ครับผม ร้านหัวมุมบันไดเลยครับ
อ่าสวัสดีครับอ่าพี่ชื่อพิงค์ครับเอ่อเป็นตัวแทนประเทศไทยยูกินะครับ
โอ้พี่เป็นตัวแทนประเทศไทยเลยเหรอ yugioh นะ
ครับ ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับก่อนอื่นอยากจะขอความรู้นิดนึงครับพี่
ครับผม
ที่มาของการ์ดเกมนี่มันมีที่มามาจากไหนอะไรยังไงวะครับ
เอ่อการ์ดเกมนะครับที่มานะครับจะมีอยู่สองแบบสองโซนโซนอังกฤษโซนฝรั่งโซนอเมริกาเขาเนี่ยครับ
อืม
จะเริ่มจากเอ่อในสมัยก่อนนะครับเขาเล่นบอร์ดเกมกัน แต่ทีเนี้ยบอร์ดเกมเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องตัวเดินกับค่าใช้จ่ายในการผลิตที่มันค่อนข้างเยอะ เขาเลยเปลี่ยนตัวเดินที่เป็นตุ๊กตาทั้งหลายเนี่ยให้มาเป็นกระดาษเป็นการ์ด
อ่า อ๋อ
ก็เลยเป็นการ์ดเกมที่มาในปัจจุบัน ส่วนของโซนญี่ปุ่นเนี่ยครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอ่อมีการ์ตูน
การ์ตูน
เรื่องหนึ่งชื่อ yugioh
yugioh
ใช่
ภาษาไทยก็
เกมกลคนอัจฉริยะยูกิโอ
อ่านี่ผมเคยดูเนี่ย
ครับ yugioh เนี่ยครับในช่วงของภาคหนึ่ง
อ่า
ช่วงแรกเนี่ยในในการ์ตูนเนี่ยจะมีแต่เกมล้วนๆเลย
เกมล้วน
เป็นการแข่งเกมล้วนๆเลย แต่มีส่วนเล็กๆของการ์ตูน
ๆอ่า
เล่นการ์ดเกมกัน
มีอยู่ตอนหนึ่ง
มีอยู่ช่วงตอนสองตอน
อ่า
แต่ไอตอนสองตอนนั้นนะครับ คนสนใจกันเยอะมาก
เรตติ้งดี
ก็เอาตรงส่วนนั้นนะครับ มาทำเป็น yugioh ภาคใหม่ที่เล่นกันแต่การ์ดเลย
อ๋อเหรอ
ก็เลยเป็นที่มาของการ์ดเกม yugioh โดยคนเขียน yugioh ก็คืออาจารย์ทาคาสึกิทาคาชิ
อ๋อ
ปัจจุบันนี้ยูกินี่มีมาแล้วถึง ยี่สิบ ปีนะครับการ์ตูนยูกิ
โหยี่สิบปี
ยี่สิบ ปี
มีกี่ภาคครับพี่
ตอนนี้มีเป็นภาคที่ห้าครับ
โอ้มาถึงภาคห้าแล้วนะ
เป็นภาคที่ห้า
ชื่อภาคอะไรพี่
เอ่อ yugioh อาร์ควี
อาร์ควีอาร์คไฟเองอ่ายูกินะครับผมรู้สึกว่าหายไปนานเหมือนกันนะสำหรับยูกิผมเล่นสุดท้ายก็ยุคการ์ดฮีโร่เงี้ยจูไดอะไรเงี้ยนะปัจจุบันนี้มันมีการ์ดอะไรที่ดังๆขึ้นมาทดแทนไหมครับการ์ด
อาร์คไฟ
โอ้ยปัจจุบันต้องบอกเลยครับว่าการ์ดเกมเนี่ยค่อนข้างมีเยอะในประเทศนะครับมีโอ้โหการ์ดไฟแวนการ์ดบัดดี้ไฟ
อ่า
มีซัมมอนเนอร์ที่ค่อนข้างห่างหายไปแล้วมีเมจิกมีวีคอร์สมีไวชวาสแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้
อ่า โอ้เยอะเหมือนกัน
yugioh ก็กลับมาแล้วเหมือนกัน
กลับมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเราไม่มี distributor หรือห่างหายจากยูกิในแบบห่างหายไปจากประเทศประมาณ สาม ปี แต่ตอนเนี้ยทางบริษัทอะมีระบบ
เออ
Official Store แล้วก็มี
อ๋อ
distributor ที่เป็นจริงเป็นจังแล้วในประเทศจะมีการหาตัวแทนไปแข่งต่างประเทศทุกๆปีครับผมเพราะตอนนี้นี่ยูกิเรากลับมาแล้วครับ
อ๋อ โอ้กลับมาแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วครับผมในยุคอาร์ไฟ
นี้ต้องถามแชมป์หน่อยแล้วครับว่ายูกิในยุคปัจจุบันเนี่ยเทคนิคการเล่นมันก็คงเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้มันน่าจะเล่นในแนวทางไหนดี
เทคนิคการเล่น yugioh ครับต้องต้องเข้าใจก่อนว่า yugioh เนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยระบบของการเล่นไม่มีการเปลี่ยน
อ๋อ
จะเปลี่ยนคือวิธีการเล่นของเรียกของ monster เนี่ยจะมีเพิ่มขึ้น
อ่า
โดยจะมี monster ใหม่ของภาค Arc V เนี่ยจะเป็น Pendulum Monster
อ๋อ
จะเป็น monster ที่มีสีสองสี ส่วนสีหนึ่ง จะเป็นทำหน้าที่เป็นเวทมนต์ได้
เวทมนต์
ส่วนอีกสีหนึ่งอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นทำหน้าที่แทนในส่วนของ monster ได้
อ๋อ
ก็คือเป็นการ์ดสองสี แล้วก็อย่างเทคนิคเก่าๆที่ Synchro ก็ดี Xyz ก็ดี หรือการเรียก monster แบบฟิวชั่นก็ดีก็ยังได้รับความนิยมกันอยู่ เพราะว่าการ์ตูนภาคเนี้ยเขาทำให้ออกแบบ deck เนี่ยได้หลายแบบมาก
อืม
ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
คือ deck เทคนิคหลักๆ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ คนเล่นยูกิเนี่ยต้องฝึกเยอะ
อืม
เรียนรู้เยอะ เพราะว่าการ์ดเนี่ยค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่ตอนนี้มีอย่างหนึ่งคือยูกิเนี่ย ข้อมูลทางออนไลน์นี่เยอะแต่มีข้อเสียนิดนึงคือข้อมูลส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อภาษาอังกฤษ
น้องๆก็ควรจะต้องฝึกภาษาอังกฤษให้ดีเพื่อจะไปดูข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะมีตัวแบบตัวเกมที่ทดสอบระบบการเล่นยูกิอย่างเช่น Yu-Gi-Oh! Pro
อืม
Dueling Network ที่เป็นการเล่นจำลองการเล่นแบบออนไลน์แล้วมาใช้ได้จริงในทัวร์นาเมนต์เวลาแข่งครับ
อืม ครับ อ่านี่คือเทคนิคของแชมป์เลยไม่มีอะไรมากฝึกให้เยอะๆเดี๋ยวเก่งเองเท่านี้เลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
<laughs> สุดท้ายครับพี่อาจจะฝากให้ถึงน้องๆที่อยู่ทั้งบ้านนิดนึงครับ
โอเค ก็อยากจะฝากการ์ดเกม Yu-Gi-Oh! เอาไว้นะครับว่าเป็นการ์ดเกมที่ต้องค่อนข้างใช้ความคิดวิธีการพูดวิธีการเจรจาของเราเนี่ยมีผลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนจะเป็นกิจกรรมที่ เรียกได้ว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับอืมใช่ครับเลยอยากฝากน้องๆไว้ว่าถ้าสนใจการ์ด
อ่า ใช้เวลาว่างให้
Yu-Gi-Oh! Pro เนี่ยก็รีบติดต่อได้เลยครับ นี่ทางร้าน Modern Card ก็ยินดี support เต็มที่ครับผม
มาได้เลยไหมครับอยากเล่นเก่งๆนี่มาหาพี่พิงค์ได้เลยที่ไหนครับพี่ฝากสุดท้าย
มาได้เลยครับ อ่าร้านแชมป์ครับ ก็ตึกร้าน
ร้านอยู่ไหน
Modern Card อยู่ชั้นสี่ตึก Always One นะครับผม
อ่าโอ้ยมา
สะพานเหล็กเก่านี่เองครับ
สะพานเหล็กนะครับอ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่บอมกับพี่พิงค์มากเลยนะครับ
สภาเหล็กออนไลน์แหล่งรวมสินค้าเกมการ์ตูนของเล่น ราคาดีส่งถึงบ้านต้องสภาเหล็กออนไลน์
ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบความสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ channel ของเราด้วย เพราะว่า channel ของเราเนี่ยยังมีรายการอีกเพียบเลยทีเดียว
เอ เค Showtime
อืม
กันพลาสตอรี่
น้องเบนรีวิว
เมรวมมิตร
เนี่ยรายการคุณภาพทั้งนั้น
โอ้โห เจ๋ง
อืม
กิจกรรมแจกกันพาฟรีนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมรอบนี้นะ
อืม
ร่วมสนุกตอบคำถามที่ด้านล่างนี้เลยแล้วกัน อี พี สิบห้าครับเพื่อนๆอยากจะดูอะไรนะครับใน OTAKU LAND ตอนต่อไปนะครับอ่า
ยังไงก็ฝากด้วยละกันคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างค่ะ แต่ในอี
อ่า
พี นี้นะคะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะปลั๊กไฟโตชิโน่รวมไปถึงเกม Dragon Nest ด้วยนะคะ จากเอเชียซอฟค่ะ
โอ้ เกมนี้สนุกด้วย
นะแล้วก็แผ่นเกมสนุกๆนะครับจากร้าน This Channel ครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกัน
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่เลยค่ะ จะไปแล้วใช่ไหมคะ
ไปแล้ว
มีคำคมมาฝากค่ะ โรคประจำตัวไม่ปวดหัวก็เป็นไข้โรคประจำใจไม่ห่วงใยก็คิดถึงค่ะ
อ่าฮะ
เออ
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 คิดถึงไหม
เออ
ถึงอย่าลืมกด subscribe
เอ๊ะคิดถึงใครวะ
คิดถึงก็
นะคะ
subscribe นะครับแล้วก็รอดูอี
เออ เออ
พี สิบห้าเลยแล้วกันนะ
เออเออ
อ่า
ถ้าใครใครรอไม่ไหวดู เอ เค Show Toy ได้ครับทุกสัปดาห์มีของเล่นให้ดู
อี พี สิบห้าเล่นแหละ
เออ
เอาไป
บีบีกัน
มี
เฮ้ย
เอารุนแรงรุนแรง
กันเหรอ
มันเป็นอาวุธนะได้ไหม
หน่อยได้ไหม
เฮ้ยได้ดีมันไม่ใช่อาวุธ
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันเจ็บมากเลยนะผมโดนยิงกระบาลแหกมาแล้วนะ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยจะดีเหรอบีบีกันเหรอ